เอาละครับในรอบแรกครับเรามีแบทไรเดอร์2ตัวครับมีแบทไรเดอร์2ตัวแล้วก็ดัสเซลตัวหนึ่งนะฮะไปผสานโทอีกตัวหนึ่งฮะเดี๋ยวเอาเป็นสลาด้าครับไปแทงนะฮะ ตรงนี้เราก็จะมีปัญหาในเรื่องของ damage ฮะและแทงของเราก็จะไม่หนาด้วยอ่ะมาดูกันครับว่าจะสู้ได้หรือไม่ฮะวางตัวกระจายกันแบบนี้ลิส skill มาฮะไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะฮะแบทไรเดอร์ของเราก็ได้ยิงฟรีครับเรียบร้อยฮะเก็บลิสไปได้1ตัวดัสเซล heal ให้สลาด้าครับก็ยื้อมาได้อีกนิดหนึ่งฮะเหลือแค่เวนฟูตัวสุดท้ายครับรอบนี้ชนะไปครับ เดี๋ยวผมหา item เสริมความถึกให้กับทีมสักหน่อยฮะโอ้โหออกมาเป็นถุงมือก็ได้ ตัวออกมาเป็น Vengeful Spirit ครับ ไปคู่กับอะไรตอนนี้ยังไม่ได้นะฮะมีแต่ผสานโทอ่ะเดี๋ยวผมเอาลงไปก่อนแล้วกันฮะเป็นตัว damage นะฮะแล้วก็ใส่ถุงมือให้ไปน่าจะช่วยได้นิดหน่อยแล้วก็ดัสเซลไปแทงนะฮะ Vengeful Spirit ครับถ้าแนะนำเลยก็ไปคู่กับ Hunter ครับน่าจะดีสุดเพราะว่า skill ทีเธอจะลดเกราะนะซึ่ง skill ลดเกราะเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานฮะถ้าได้ Hunter มาช่วยโจมตีมาเร่งโจมตีเร็วๆเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะนะฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับ Summoner ฮะแพ้ไปครับไม่ไหวนะ มาแล้วครับพัดฮะแล้วก็ผสานเวทได้ขั้นหนึ่งแล้วไป Poisoner ก็ได้นะฮะใช้เป็น Queen of Pain แต่ตังไม่พอแล้วฮะตอนนี้เราต้องเลือกดึงแล้วฮะเดี๋ยวเอาเป็นผสานไร้หัวใจขั้นหนึ่งก่อนแล้วกันฮะแล้วก็ลิสครับไป skill นะฮะ ผมลงลิสไปเพื่อว่าลิส skill เนี่ยมัน skill กระจายนะฮะกระจายค่อนข้างดีโดนเป็นวงกว้างครับตอนนี้ฮะมีดราเวนเจอร์มาอีกตัวฮะวิเลนเจอร์ก็มาเดี๋ยวค่อยมาดึงกันนะฮะรอบนี้เดี๋ยวเราก็เจอกับทีมไร้หัวใจครับแต่ฝั่งเขาฮะลงมา4ตัวแล้วพร้อมกับบีโป้ฮะรอบนี้ก็สู้ไม่ไหวครับฝั่งเขามีเยอะจัดฮะบีโป้ก็แตกตัวฮะช่วยโจมตีแพ้ไป
You got it.
เข้าสู่รอบที่ 4 ครับ ตอนนี้เราจะเริ่มจำกัดภาษาที่เราจะเล่นแล้วนะฮะก็จะเป็นทางไร้หัวใจเป็นหลักนะ แล้วก็คิดว่าจะไปทางฟอร์เรนครับ แต่ปัญหาคือตอนนี้พัดยังไม่2ดาวเลยแทงนี่บางมากๆเลยฮะลิสก็โดน burn mana ไม่น่าจะได้ใช้ skill เอาได้ใช้ฮะแต่ได้ใช้แป๊บเดียวครับตายไปครับไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะฝั่งเขาฮะก็มี Hunter นะครับดาวเรนเจอร์2ดาวแล้วนะครับ damage ก็อาจจะดีกว่านะฮะและฝั่งเราได้ใช้ skill ทีก็โดน damage แรงแต่พัดยังไม่ตายฮะเวนฟูของเราก็ยังอยู่ครับอ่ะยังไงฮะชนะไปสิครับ ออกมาเป็นรั้วครับคู่กับ Hunter ก็ได้ค่อนข้างดีฮะแต่เดี๋ยวผมหา item ให้พัดหน่อยดีกว่าฮะอยากได้ตัวยืนนะตอนนี้ครับได้มาเป็น Blade Mail ก็พอใช้ได้นะ ตัวมารอบนี้นี่ขอผ่านดีกว่านะฮะเคลียร์ช่องกันหน่อยได้มา19 บาทถ้าชนะก็ยังได้ดอกเบี้ยเป็น2 บาทนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับอัศวินฮะผสานของเราก็แก้ทางได้นะฮะเน้นๆเป็นทางไร้หัวใจเจาะเกาะแต่ในรอบนี้เนี่ยอาจจะไม่ไหวนะครับคือ damage เรายังไม่มีฮะ Hunter ก็ยังไม่มีฮะฆ่า Chaos Knight ได้สักตัวหนึ่งก่อนตายไหมนะได้ไหมเอ่ยไม่ได้ครับ แอบน้อยใจจัง Underlord ไม่มีอัปเดตเลย <laughs> คริสต์มาสก็แล้วปีใหม่ก็กำลังจะมาไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆเลยฮะก็รอดูซีซั่นต่อไปครับว่าจะมีอะไรพิเศษมาไหมนะ รอบนี้ครับเจอกับผสาน Shaman ฮะก็3ตัวเท่ากันฮะแต่เขามี summoner ฮะลงมาเป็นหมาอีก1ตัวแม็กนัทครับ2ดาวและเรือกังก้าก็มาโดนแบบเต็มๆนะฮะ skill ของลิสก็โดนเต็มๆเช่นกันฮะก็เด่นไปแล้วพัดครับ skill ของลิสโดนได้ไม่เท่าไหร่เองฮะตอนนี้โดนแค่กังก้าตัวเดียวแล้วก็เรียบร้อยครับหมดไป skill ของลิสเหลือแค่พัดตัวสุดท้ายครับฆ่าแม็กนัทไม่ได้แน่นอนฮะแพ้ไป ขอบคุณครับ <laughs> ผมจะเอา Queen of Pain มาทำมะเขืออะไรคะเนี่ย ขายขายขาย มันไม่ค่อยเข้ากับทีมเท่าไหร่นะฮะเราจะเน้นไปทางไร้หัวใจครับแล้วก็ได้มาเป็นเวนฟู2ดาวแล้วนะฮะอ้าวมาเป็น Lifestealer ที่คิดไว้ตอนนี้ฮะก็น่าจะไปทาง full ไร้หัวใจเลยนะครับและฟอร์เล่นเนี่ยกี่ขั้นเดี๋ยวดูกันอีกทีฮะรอบนี้ครับเจอกับ Shaman ป่าเถื่อนฮะน่าจะสู้ไม่ได้เหมือนเดิมฮะแทงก็ไม่หนานะ damage ก็ไม่มีฮะมีแค่เว้นฟูตัวเดียวคือไม่ไหวครับ เข้าสู่รอบที่ 8 ครับตอนนี้เล่นเป็นทาง4ไร้หัวใจก่อนนะฮะเมื่อกี้เนี่ยเราได้มาเป็นราวเจอร์ฮะ2ดาวก็เอาลงไปในรอบนี้ครับ และในรอบนี้เนี่ยก็เจอกับ Assassin ฮะลงมา 5 ตัวฝั่งเรา4ครับมีสลัก2ดาวแล้วฮะอย่างรวดเร็วเลยไม่น่าจะสู้ได้ฮะไม่มีอะไรไปสู้เลยเรือเขามาครับเรียบร้อยฮะ stun ไปกันหมดแพ้ไป item ในรอบนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอารั้วฮะมาแก้ Assassin นะฮะ Assassin นี่กลัวรั้วมากเลย <laughs> ก็หยิบมาเป็นรั้วฮะแล้วก็อาจจะไปทาง Hunter ครับซึ่งวีแลนเจอร์ยังไม่2ดาวสักทีเลยเนี่ย ลิสครับ2ดาวแล้วนะฮะโอเค โอเคคือโอเคคือโอเคคือยังไม่ลงในรอบนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาไว้ก่อนแล้วก็มีฟอร์เล่นมาอีก2ตัววิลเลนเจอร์ผมว่าผมไม่เล่นแล้วกันนะฮะผมไม่รอแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาหมวกฮันเตอร์นะฮะมาแทนฮันเตอร์อีกตัวหนึ่งที่ขาดฮะเท่ากับว่าทีมของเราเนี่ยจะไม่เล่นไปทางวิจิแลนนะรอบนี้ครับเจอกับอัศวินฮะอัศวินขั้น1โทขั้น1แล้วก็2ดาว3ตัวฝั่งเราแนวหน้ายืนไม่ไหวฮะพัดไทยไปอย่างรวดเร็วนะฮะดาวเรนเจอร์นี่ก็โดน Chaos Knight stun รัวๆครับไม่ได้ยิงสักเท่าไหร่เลยฮะ stun อีกแล้วครับโอ้โหแพ้ไปเลย ผมว่าตัวแบกเกมนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นปีศาจอย่างเทเลเบต
You know you want to pick me.
แน่นอนนะฮะ
Yes, yes, of course you want my help.
เพราะงั้นครับเราเลือกอาเนซิสฮะมาเป็นปีศาจอีกตัวหนึ่งให้เทเลเบตฮะตีแรงขึ้นนะครับ และเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันสักเล็กน้อยครับเผื่อว่าจะเจอ Vengeful Spirit ครับใกล้จะ3ดาวนะฮะจริงๆกะจะหาดาวเรนเจอร์ไม่ก็ Shadow Demon ครับให้2ดาว และในรอบนี้ฮะก็เจอกับอัศวินครับไม่น่าจะไหวเหมือนเดิมนะฮะประเด็นก็คือแนวหน้าของเราครับมันยังไม่2ดาวสักตัวฮะทั้งพัดทั้ง Lifestealer ซึ่งก็โดนเจาะไปอย่างรวดเร็วครับแพ้ไป
You're all incompetent.
ผมว่าเดี๋ยวผมเคลียร์ช่องเพื่อจะมาสุ่มตัวหาตัวที่จะใช้ก่อนดีกว่าฮะฟอร์เล่นที่เรายังไม่เล่นนี้ก็อาจจะโลโลไปก่อนนะครับอย่างเช่นอาบาดอนอย่างเช่นลิสตอนนี้ฮะมันยังไม่ได้ไปผสานคู่กับอะไรมากมายนะฟอร์เล่นก็ตอนนี้ยังไม่ทำฮะเดี๋ยวเน้นไปทางตัว3ดาวก่อนนะฮะอย่างเวนฟูดาวเรนเจอร์และ Shadow Demon ก็ยังไม่2ดาวเลยฮะมันต้องใช้ช่องสุ่มใช้เงินสุ่มด้วยนะฮะอ่ะเรียบร้อยครับได้ Lifestealer ไปตัวหนึ่ง เราจะตั้งเป้าไปที่ภาษาไร้หัวใจให้ full ก่อนนะฮะที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยคิดครับซึ่งอาจจะได้เป็นภาษาฟอร์เล่นขั้นหนึ่งฮะรอบนี้เจอกับ Assassin ครับไม่น่าจะไหวฮะ damage ไม่ถึงฝั่งเขาก็มี Spectre นะฮะแพ้ไป ยากเย็นครับตอนนี้ที่โหลแล้วนะฮะ48 แต้มสุดท้ายครับก็ต้องสุ่มหาตัว2ดาว3ดาวแล้ว โอเค เดี๋ยวฮะยังมีตังอยู่ครับเดี๋ยวสุ่มกันต่อครับเรียบร้อยครับแนวหน้าเราหนาขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เข้าสู่รอบที่ 12 ครับ Shadow Demon ครับ2ดาวฮะเอาลงไปแทน Lifestealer ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อครับหาตัว3ดาวเป็นโอ้โหดาวเรนเจอร์ใกล้จะ3ดาวแล้วฮะแล้วก็เวนฟูอีกตัวหนึ่ง ผมจะต้องทำตัว3ดาวให้ได้สักตัวหนึ่งฮะก่อนขึ้นเลเวล5ฮะเป็นตัว1บาทครับรอบนี้ฮะเจอกับ Shaman แต่เป็น Shaman ขั้นเดียวนะฮะน่าจะเน้นๆไปทาง summoner ด้วยเน้นๆลูกนะฮะโชคดีที่เราไม่เน้นทาง Vigilante นะถ้า Vigilante เนี่ยลูกๆของ Shaman ครับจะตีฟรีฮะส่วนในรอบนี้ครับก็ยังไม่ไหวอยู่ดีแพ้ไปครับ เดี๋ยวฮะขาดอีกแค่อย่างละตัวฮะ Vengeful อีกตัวหนึ่ง Drow Ranger ก็อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับบวก Hunter มาฮะตอนนี้ก็น่าจะไป Hunter ได้ง่ายขึ้นนะเดี๋ยวเลเวล5ปุ๊บเราจะลง Terrorblade ลงไปนะฮะ39 แต้มสุดท้ายแล้วมันต้องเจอแล้วแหละเรียบร้อยครับเรียบร้อย Drow Ranger 3 ดาวฮะแต่มี item ให้แค่ถุงมือตีเร็วเท่านั้นเองนะครับพร้อมกับมี passive ฮะยิงแล้ว slow คล้ายๆกับใน Dota 2 ฮะผมไม่รอแล้วไปทางเลเวล 5 ก่อนแล้วกันฮะทำผสาน Hunter ก่อนอยากได้ชัยชนะบ้างแล้วนะฮะ
We can still turn this around.
รอบนี้ครับเจอกับผสานเวทฮะ Terrorblade ของเราวางไว้ไกลๆเพื่อนฮะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะแล้วก็ skill มาขโมย HP ของ minion ไปโชคดีฮะถ้าขโมยของ Drow Ranger บอกเลยว่าโกรธฮะโกรธมากเลย <laughs> รอบนี้ครับดีขึ้นมานิดหนึ่งฮะมี Hunter แต่โอ้โดนแข็ง Drow Ranger โดนแข็งแต่ด้านหน้าก็ยังแทงอยู่ Golem ลงมาช่วยไว้เรียบร้อยครับชนะไปครับ เข้าสู่รอบที่ 14 ฮะ จะ comeback มาทันหรือไม่ฮะ เดี๋ยวสุ่มกันสักนิดนึงฮะ เผื่อว่าจะเจอ Vengeful Spirit 3 ดาวนะครับ เจอเป็นพัดฮะ ผมเปลี่ยนใจละ ผมไม่ทำพัดดีกว่าครับ มาสุ่มตัวกันดีกว่าฮะ เจอเป็น Lifestealer ฮะ ขึ้นเป็น 2 ดาว และก็อีกตัวหนึ่ง รอบนี้ครับ เจอกับอัศวินฮะ เดี๋ยวเราจะลง Lifestealer ใส่หมวก Hunter ครับ ซึ่งก็น่าจะดีกว่าฮะ และ Terrorblade ครับอยู่ทางซ้ายมือ
You're my prey now.
เหมือนเดิมครับ stun อยู่แปลงร่างไหมตอนนี้ยังครับยังติดบ้ายอยู่ฮะ เรียบร้อยครับแปลงร่างดูดเลือด Drow Ranger ไปหมดหลอดเลย โอ้โห Terrorblade โคตรทำพิษเลยนะฮะนี่ฮะคือเหตุผลอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยอยากเอา Terrorblade 1ดาวลงไปฮะ แต่ตอนนี้คือไม่มีตัวเลือกครับก็เอาลงไปก่อนเนี่ยแพ้ไป ตัวออกมาเป็น Windranger ฮะซึ่งเอามาแทน Terrorblade ก็ได้ฮะแต่ช่องมันไม่พอฮะตอนนี้ผมจะสุ่มตัวฮะหาตัว Vengeful อีกสักตัวหนึ่งครับแต่เจอเป็นเนี่ยฮะ Lifestealer ใส่หมวก Hunter ให้แล้วนะ รอบนี้ครับเจอกับกำยำฮะเป็นกำยำ4ตัวมี Shaman ขั้นหนึ่งนะฮะแล้ว Snapfire ฝั่งเขาครับ3ดาวแล้วนะเราจะเล่น เป็น full เจาะเกราะครับซึ่งก็น่าจะพอสู้ได้นะไหนจะมี
There will be a massacre.
Lifestealer อีกนะฮะ Lifestealer นี่ตีลด HP เป็นเปอร์เซ็นต์ฮะยิ่งมีเลือดเยอะก็จะยิ่งโดนแรงนะ
Such blood will be spilled.
ครับไหนจะมีหมวก Hunter อีกฮะตีเร็วขึ้นอ่ะรอบนี้ครับชนะไปฮะเจอกำยำคือเข้าทางเราเลย
Chance of horse.
เข้าสู่รอบที่ 16 ครับผมคิดว่า Vengeful ตัวเดียวหรือขึ้นเป็น 3 ดาวเนี่ยน่าจะช่วยอะไรได้ ไม่มากนะ
Oh, they're going to really hate me now.
อ่ะเดี๋ยวเอาลงไปแล้วกันนะฮะคงไม่ทำ3ดาวหรือว่าถ้าฟุกเนี่ยก็ขึ้น 3 ดาวก็ดีนะ เราจะรีบไปทางเลเวล 7 ฮะแล้วก็สุ่มหา Terrorblade ให้ 2 ดาวนะครับและ Lifestealer วันนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามีแววขึ้น 3 ดาวเหมือนกันฮะเพราะงั้นเราก็จะไป 7 ดีกว่าไม่ทำ Vengeful นะฮะรอบนี้ครับเจอกับอัศวินฮะมีผสาน Poisoner มาพร้อมกับ Batrider ฮะใส่เป็น Necronomicon ฮะเรียกลูกออกมาได้ รัวๆเลย
Your regard will fall before the others.
แนวหน้าของเราตอนนี้หายไปหมดแล้วนะฮะก็ต้องหวังพึ่งเนี่ยฮะ Golem ลงมา Drow Ranger ก็ยังอยู่ฮะอาจจะพอช่วยฆ่าได้ สักอีกสักตัวหนึ่งอีกสักตัวหนึ่งไม่ได้แล้วโดนเข้าเจาะมาถึงหน้าบ้านแล้วนะฮะแพ้ไปฮะ
Your nights are as predictable as ever.
ไอเทมรอบนี้ครับเดี๋ยวหาไอเทมให้กับดาวเรนเจอร์สักหน่อยดีกว่านะฮะ โอเคครับออกมาเป็น Silver Edge ครับให้กับดาวเรนเจอร์ก็ดีเหมือนกันนะฮะได้ปิดโบนัสติดตัวได้ค่าได้ง่ายมากขึ้นนะ และ Lifestealer ก็มาอีกตัวนึงครับมันมีแววขึ้น3ดาวมากๆเลยนะฮะขาดอีกแค่เพียง2ตัวครับแต่เดี๋ยวเราจะเร่งเวลไป7ก่อนนะฮะค่อยดึงกัน ผมว่าจังหวะนี้ไป7เลยดีกว่านะนับดูแล้วฮะมันจะใช้20พอดีนะเพราะงั้นฮะเราก็จะเหลือดอกเบี้ยแค่เพียง1บาทนะครับ มันเริ่มจะไม่มีอะไรจะเสียแล้วฮะเพราะว่าแต้มเหลือแค่21เท่านั้นเองอะไรเปได้ก็เปไปก่อนครับรอบนี้ฮะเจอกับผสานเวทเป็นเวทที่ยังไม่ไปทางสปิริตฮะแล้วก็เรือมาครับ stun ไปกันแทบทั้งหมดเลยฮะวางตัวค่อนข้างติดกันฮะตอนนี้เทอร์เบตแปลงร่างแล้วฮะป่าไปได้หนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งขายากหน่อยฮะไม่มี damage ครับเพิ่ง1ดาวฮะแต่ก็ชนะไปได้นะครับโอเค เข้าสู่รอบที่ 18 ครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสุ่มหาเทเลเบตให้ 2 ดาวสักหน่อยฮะ Lifestealer ก็ขาดอีก 2 ตัวฮะ และอาบาดอนมาช่างมัน Vengeful Spirit ครับขึ้นเป็น 3 ดาวฮะ ตอนนี้ก็ลดเกราะได้มากขึ้น แล้วเวลา Vengeful ตายเนี่ยก็จะระเบิดตัวเองทำ damage ได้ด้วยนะฮะรอบตัว ดูแล้วครับคิดว่าน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะ Lifestealer ก็ใส่ไป 2 ตัวฮะ อย่างน้อยดาวเรนเจอร์ด้านหลังก็น่าจะได้ยิงฟรี รอบนี้ครับเจอกับ Shaman ฮะ เป็น Shaman ขั้นเดียวแต่มี Summoner และก็ Poisoner ครับซึ่งก็มีเวนอม 3 ดาวฮะ แต่ฝั่งเราจอเกาะฮะ ไม่มี Vigilance ลูกๆของเวนอมนี่อาจจะไม่ได้ยิงฟรีสักเท่าไหร่นะฮะ โอเค ชนะไป มาแล้วครับเทเลเบต2ดาวฮะ น่าจะ comeback ขึ้นมาได้อีกสักนิดหนึ่งนะฮะ ที่เหลือก็สุ่มๆให้ Lifestealer ครับ 3 ดาวและอีกตัวหนึ่งก็เป็น Death Prophet ฮะ จะได้เป็น full ไร้หัวใจเจาะเกาะ รอบนี้ครับเจอกับกำยำฮะ ตามที่คิดไว้ก็น่าจะพอสู้ได้ฮะ แต่ตอนนี้ครับ 3 ดาวเขาเยอะขึ้นนะฮะ จักก็ 3 แล้วบิสเซนแบ็กก็ 3 แล้วฮะ แต่ก็ตายไปแล้วนะสำหรับบิสเซนแบ็กเทเลเบตตอนนี้ก็มี damage ขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ แต่ยังไม่มี item ให้เลย เหลือแค่ Snapfire ตัวสุดท้ายรอบนี้ชนะไปครับ Lifestealer นี่แบกเลยอิ่มเลยนะฮะ ตอนนี้ทีมของเราก็ยืนได้ในระดับหนึ่งนะฮะ3ตัวสุดท้ายที่ผมคิดว่าจะลงเนี่ยก็น่าจะเป็นฟอร์เรนฮะซึ่งไปทาง full ได้เลย เดี๋ยวเรามาสุ่มตัวสักหน่อยครับ หาตัว Lifestealer ฮะไม่มีคนเล่นเลยนะครับ รอบนี้ครับเจอกับอัศวินฮะก็มีเป็นลูน่าฮะใส่ Mark of Madness ครับแสดงว่ายังไม่3ดาวฮะอัศวินก็เป็นขั้น2นะฮะยังพอเจ้าๆกันอยู่ฝั่งเราก็เจาะเกาะขั้น2ฮะมาดูว่าจะสู้ได้หรือไม่ฮะเคออนไนท์โดนปิดโบนัสติดตัวไปเจาะได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนิดหน่อยครับเวนฟูตายไปครับพร้อมกับระเบิดตัวเองช่วยอะไรได้ไม่เยอะเลยนะฮะและโกเลมก็ลงมาช่วยแทงครับตอนนี้ฮะเคออนไนท์ตายไปเรียบร้อยครับชนะได้ฮะ ไอเทมชิ้นต่อไปให้กับ Terrorblade ฮะ ตอนนี้ Terrorblade ยังไม่มีไอเทมให้เลยนะฮะ ลังเลอยู่ว่าจะ Black King Bar ดีไหม แต่ก็ไม่เห็นผสานเวทอยู่ในอันดับ top นะฮะ เพราะงั้นครับเลือกมาเป็น Silver Edge ครับ ตอนนี้ฮะ Terrorblade ต้องเกิดแล้วนะฮะ Terrorblade ตอนนี้ 2 ดาวเมื่อกี้ครับ damage นำ Drow Ranger ขึ้นมานิดหน่อยนะฮะ ขนาดใส่แค่ถุงมือตีเร็วให้เท่านั้นนะ ตอนนี้ใส่เป็น Silver Edge ครับ damage อาจจะดีขึ้น ตอนนี้ผมขาดแค่ตัว Death Prophet อีกตัวเดียวฮะ แล้วก็จะได้ไปทางผสานไร้หัวใจแบบ full ฮะ น่าจะดีกว่านี้ครับ รอบนี้ฮะเจอกับอัศวิน เป็นอัศวินที่มีผสาน Poisoner ด้วยนะฮะ ก็ตีติดพิษได้ Terrorblade ของเราก็แปลงร่างฮะ damage ก็จัดขึ้นมากว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลย แต่ก็ตายไปฮะ เพราะว่าโดนลูน่าตอดรัวๆ แนวหน้าของเราหายไปหมดฮะ มี golem ลงมาช่วยครับ แล้วก็ Drow Ranger ใกล้จะตายแล้วเหมือนกันนะฮะเนี่ย โดยรวมแล้วครับก็ยังพอสู้ได้ฮะ แต่ถ้าไปทาง full เจาะเกราะเนี่ยผมว่าน่าจะง่ายกว่านี้นะฮะ เข้าสู่รอบที่ 22 ฮะ เคลียร์ช่องกันหน่อยมี Terrorblade มาอีกหนึ่งตัวฮะ เดี๋ยวจะสุ่มหา Lifestealer ฮะ อีก 2 ตัวไม่โผล่มาเลยครับ ออกมาเป็น Lich ครับ ยังไม่ใช้แล้วกันฮะ เดี๋ยวค่อยหานะ ตอนนี้ฮะ เราต้องการตัวสำคัญสำคัญก่อนฮะ แต้มเหลือน้อยครับ รอบนี้ครับเจอกับผสานเวทฮะ ไม่ได้อยู่ใน top list แต่ก็มีผสานเวทอยู่เหมือนกันนะฮะ มาดูนะครับว่าจะสู้ได้หรือไม่ฮะ Terrorblade อยู่ทางซ้ายสุดเลยครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยโดน damage สักเท่าไหร่นะฮะ ตัวแถวกลางๆแบบนี้จะโดนซ้ำมากกว่า ตอนนี้ Terrorblade ก็ตีฟรีไปและเหลือแค่ Maiden ตัวสุดท้ายรอบนี้ชนะไปครับกำจัดไปเลย โอ้โห Terrorblade ครับมาอีก 2 ตัวครับผมว่าวันนี้มีแววครับมีแววมีแววขึ้น 3 ดาวครับ Terrorblade ฮะโอ้โห Shadow Demon ก็จะ 3 สุ่มกันต่อ Terrorblade ครับ 3 ดาวแล้ว โอเคฮะ 3 ดาวตอนนี้เรียกได้ว่าน่าจะเป็นโอ้โห ตัวสุดท้ายของประสานไร้หัวใจเจาะเกราะมาแล้วนะฮะ Death Prophet ส่วน Terrorblade 3 ดาวฮะก็ตีพวกปีศาจได้แรงขึ้นนะฮะ อย่างเนี่ยฮะ Chaos Knight ครับ โดน pure damage ฮะก็จะเจ็บมากๆเลย มาดูครับว่าจะสู้อัศวินได้หรือไม่ฮะ รอบนี้เนี่ยลูน่ากลายเป็น 3 ดาวแล้วนะฮะ แล้วก็มี skill รอบตัวแต่ไม่โดน Terrorblade ครับโชคดีมากๆ และตอนนี้เหลือแค่ลูน่าตัวสุดท้ายโดนปิดโบนัสติดตัวไปชนะไปในรอบนี้ครับ
We will stalk you and we will end you.
ผสานอัศวินฮะแพ้ทางเจาะเกราะเนี่ยเลยครับ รวมทั้งแพ้ทาง Hunter ด้วยนะฮะ ถ้ามี Hunter เจาะเกราะนี่คือโคตรแพ้เลย เข้าสู่รอบที่ 24 ฮะ ตอนนี้ผมว่าผมไม่สุ่มละ ผมจะไปเลเวล 8 แล้วแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเราจะปิดเกมปิด job กันละ ไปที่ผสาน full ไร้หัวใจฮะ ผมว่าดูแล้วเนี่ย Knight น่าจะเริ่มไปทาง full ฮะ เราก็จะเริ่มเจาะไม่เข้านะฮะ Lifestealer ฮะ ถ้ามีดวงคงได้เจอ และก็ได้ขึ้น 3 ดาวนะ เนี่ยครับนอกจากนั้นก็จะมีกำยำเนี่ยฮะเราก็จะเจาะไม่เข้าฮะแต่ตอนนี้ฮะเราเป็นสายเจาะเกาะที่แท้จริงแล้วนะเจาะเกาะได้
I don't know when to give up.
แบบโคตรแรงแล้วฮะมาดูครับว่าจะสู้ได้หรือไม่ฮะไม่น่าจะติดปัญหาอะไรบ้างแต่สำหรับไฟฮะ damage ก็แรงโคตรแรงเหมือนกัน นะฮะแล้วเดี๋ยวผมต้องจัดตัวใหม่ฮะผมลืมไปว่าฟอร์เรนเนี่ยขึ้นมาแล้วนะฮะต้องวางตัวที่แบบติดๆกันนะฮะมันจะได้
My army will not fall.
buff ของผสานฟอร์เรนซึ่งจะ buff เพิ่ม damage ฮะแล้วก็เพิ่มเลือดให้ด้วยเวลาตัวฟอร์เรนตายนะฮะ item รอบนี้ครับเดี๋ยวเลือกมาเป็นไอ้นี่ดีกว่าฮะมาทำอมตะนะซึ่งข้อเสียของภาษาเราเนี่ยภาษาไร้หัวใจฮะก็คือมีตัวแท้งน้อยยืนได้ไม่นานฮะ damage จัดก็จริงนะฮะซึ่งถ้าช่วยยื้อสัก 5-6 วิเนี่ยผมว่าน่าจะพอช่วยได้ฮะ อีกสักตัวหนึ่งฮะ Lifestealer ครับดูมฮะลงเป็นตัวต่อไปก็ได้ฮะแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลองเน้นๆไปทางฟอร์เรนก่อนนะ3ตัวสุดท้ายคิดว่าถ้ามีตังเหลือก็อาจจะไปทางฟูลได้แต่ถ้าไม่มีก็ไปเป็นแบบนี้แหละ รอบนี้ครับเจอกับอัศวินฮะพอยซันเนอร์ลืมวางตัวใหม่เลยฮะเพราะว่าเทอร์เบตนี่น่าจะไม่ได้ buff ของผสานฟอร์เรนนะถ้าตัวฟอร์เรนตายอย่างเว้นฟูตายนะฮะและเว้นฟูก็ตายไปครับโดยที่โดนปิดโบนัสติดตัวตัวก็เลยไม่ระเบิดเดดพรอเฟตตอนนี้ก็ skill ฮะดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะเริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะฮะโกเลมลงมาช่วยไว้ไหมอย่างน้อยฮะช่วยลดแต้มไปได้สักตัว2ตัวครับเรียบร้อยไป1เรียบร้อยไป2ฮะลูน่าอีกสักตัวหนึ่งไหมฮะลูน่าเรียบร้อยไปเหลือแค่ดัสเซลตัวสุดท้ายครับรอบนี้ฮะดัสเซลมีผสานพอยซันเนอร์ฮะตีแล้วก็ติดพิษอ้าวยังไงฮะดัสเซลตีใส่ minion ของอาร์เนซิสครับอ้าวยังไงฮะ minion ตีแรงกว่าอ้าวยังไงครับมีลุ้นเหมือนกันฮะว่า minion ของอาร์เนซิสฮะจะฆ่าดัสเซลฮะจะฆ่าได้หรือไม่ฮะตายไปซะก่อนฮะเดี๋ยว summon มาใหม่ฮะแต่ตอนนี้ฮะดัสเซลก็มาตีอาร์เนซิสแล้วฮะก็ขึ้นอยู่ว่า minion ฮะจะตีจะฆ่าดัสเซลทันหรือไม่ครับทันหรือไม่ฮะน่าจะทันอยู่นะครับ damage แรงอยู่เจาะก่อนแบบ full เรียบร้อยครับ
Time to send the trolls a message.
เป็นครั้งแรกที่ minion ของอเนซิสฮะฆ่าศัตรูได้ <laughs> ปกติไม่ค่อยเห็นฆ่าได้นะแต่รอบนี้ยิงแรงเพราะว่าภาษาของเราเจาะเกาะด้วยฮะทำให้ minion เนี่ยตีแรงขึ้นด้วยนะฮะอ่ะ Lifestealer ฮะอีกตัวหนึ่งครับมาแล้วครับนึกว่าจะไม่มาขายไปครับอาบาดอนฮะเดี๋ยวค่อยเล่นฮะตอนนี้เดี๋ยวลงปีศาจไป2ตัวแล้วเดี๋ยวมาจัดตัวกันใหม่นะฮะจัดให้มันใกล้ๆติดๆกันน่าจะช่วยให้ฟอร์เรนทำงานได้ดีกว่านี้นะฮะ และรอบนี้ก็เจอกับแอสซินฮะแอสซินจะแพ้รั้วอย่างที่คุยไว้หรือไม่ฮะมาดูกันครับโอ้โหตีเดธโพเฟตตายไป อย่างรวดเร็วฮะสลักของเขาก็3ดาวครับตอนนี้ฮะไม่มีอะไรหยุดได้นอกจากความตายเนี่ยฮะเว้นฟูตายปุ๊บ
You brought assassins. How predictable.
damage รอบตัวเรียกได้ว่าช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันฮะเวลาเจอกับแอสซินครับรอบนี้ชนะไปครับโอ้โห ลืมบอกไปว่า3ดาวของ Lifestealer นี่ก็ทำให้เวลาเข้าสู่การต่อสู้ฮะ Lifestealer นี่จะมีสถานะที่แบบว่าตีเร็วมากขึ้นเดินเร็วมากขึ้นและก็ป้องกันเวทได้แบบ 100% นะฮะสถานะนี้ก็อยู่ได้แค่5วินาทีครับ cooldown 18 วิฮะค่อนข้างเยอะอยู่ Death Prophet ฮะขึ้นมาเป็น 2 ดาวครับโอเคฮะตัวต่อไปเนี่ยเราสามารถลง Doom ไปก็ได้ฮะ Doom เป็นปีศาจตัวหนึ่งฮะแล้วก็ได้ผสานเหี้ยมโหดให้กับ Lifestealer ด้วยฮะตอนนี้คิดว่าน่าจะไป 10 ไม่ได้แน่นอนฮะอาจจะไปได้แค่ 9 และทีมที่เหลืออยู่ตอนนี้ฮะอัศวิน 2 ทีมครับอีกทีมหนึ่งก็กำยำฮะเรียกได้ว่าแพ้ทางเราหมดเลยฮะโอเคไปแบบนี้ก็น่าจะชนะนะฮะ รอบนี้ครับเจอกับอัศวินฮะเป็นลูน่า3ดาวอัศวินฝั่งเขานี่ยังไม่ full นะฮะใส่มาแค่5ตัวครับใส่เป็นโอมิไนท์ครับ2 ตัวฮะแล้วมีอาบาดอนครับขึ้นมาเป็น3ดาวแล้วฮะตอนนี้ส่วนเคอร์ไนท์ฮะดูเหมือนว่าจะมีสตาร์ดิกครับซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรฮะโดนปิดโบนัสติดตัวไปลู
We are chosen for greatness.
น่าก็ skill ไม่ค่อยโดนตัวแนว
Haven't you figured it out yet?
หลังสักเท่าไหร่ครับรอบนี้ชนะไปฮะ
You're losing.
ตัวแบกตอนนี้ก็จะเป็นเทอร์เบดกับ Lifestealer ฮะสลับกันไปนะฮะ Lifestealer นี่ถ้าเจอตัวที่มี HP เยอะๆก็จะตีได้แรงนะครับส่วนเทอร์เบดฮะก็ถ้าได้แปลงร่างก็ตีแรงนะ <laughs> อย่างเช่นในรอบนี้ฮะเจอกับกำยำฮะ Lifestealer นี่ก็จะตีแรงนะฮะลองดูกันนะครับไปตีใส่เบสเซนแบ็กฮะเลือดตีหายไปเยอะมากนะฮะเบสเซนแบ็ก
Yeah, my stupidly
3 ดาว damage แข่งกันกับเทเลเบตฮะเทเลเบตนี่แปลงร่างปุ๊บก็
here.
damage โคตรแรงเลยเหมือนกันนะฮะส่วนฝั่งเขาฮะได้ตัว Lifestealer เราไปครับโอเคฮะไม่ได้ ตัว ที่ใช้ skill น่าจะไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะฮะและตอนนี้ครับโกเลมลงมา
Save the dragon corpses, they're a fine delicacy.
ฮะเก็บอาร์เนซิสไปได้ 1 และตัวอีกตัวหนึ่งก็เป็นส
Oh, don't look surprised. I'm me and you're you.
นับฝ่ายฮะไม่น่าจะช่วยอะไรแล้วนะฮะในตอนนี้ครับเรียบร้อย
What else is going to happen?
ทีมสุดท้ายก็เป็นทีมอัศวินฮะที่มีผสาน Poisoner อ่ะ item รอบนี้ครับก็มาเป็น What Me Offering ฮะมาช่วยยื้อให้ตัว damage ของเราฮะยืนได้นานขึ้นนะฮะ มากันในรอบที่ 29 ฮะจะสุ่มก็ยังไงอยู่อยากไปเวล 9 เหลือเกินนับดูแล้วไม่พอฮะเดี๋ยว save เงินไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะและดูจาก damage แล้วนะฮะ Death Prophet ของเรา damage ไม่ได้จัดมากมายครับเพราะว่าไม่ได้ยื้อนาน skill Death Prophet ก็เลยทำงานได้ไม่เต็มที่ฮะเดี๋ยวเอา Death Prophet ไว้ตรงกลางแล้วกันฮะก็ให้ skill ออกเต็มที่แล้วก็ What We Offering ฮะให้กับ Vengeful Spirit นะฮะ มาดูครับว่าจะสู้ได้หรือไม่ฮะคิดว่าไม่น่าจะติดปัญหาอะไรนะเราเจาะกรอบแบบ full ฮะแต่ฝั่งเขาก็มี3ดาวขึ้นมาเป็นอาคาบิทฮะโอ้โหหายไปอย่างรวดเร็วอาคาบิทส่วนสลาด้า3ดาวก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับเรียบร้อยครับชนะไปฮะเขาเหลือ7แต้มสุดท้ายเราก็กำจัดไปเลย
I should have bent the knee earlier.
เทเลเบตแบกอีกแล้วนะฮะวันนี้ <laughs> แต่ผมว่าเอารูปเทเลเบตขึ้นปกเยอะแล้วนะวันนี้ผมอยากจะเอา Lifestealer ขึ้นปกใส่หมวก hunter น่าจะดึงคนดูได้นิดนึงนะ <laughs> เหมือนหลอกคนดูแต่จริงๆก็เนี่ยฮะ Lifestealer ใส่หมวก Hunter จริงๆนะแต่ไม่ได้แบกที่สุดนะฮะ <laughs> ก็นะ Lifestealer ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วฮะ Terrorblade นี่ขึ้นโคตรบ่อยเลยหลังๆเนี่ยล่าสุดก็ขึ้นไปนี่ก็จะขึ้นอีกแล้วเหรอไม่เอาเราจะเอา Lifestealer ขึ้นมานะฮะ <laughs> อ่ะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับก็ตัวแบกเป็น Terrorblade อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีปีศาจทั้งหมด1 2อานาซิสก็3นะฮะมีไม่เยอะแต่ damage ก็ยังจัดนะฮะถ้ามีเงินสักหน่อยก็อาจจะลงเวลไปลง Doom อีกสักตัวหนึ่งได้ปีศาจอีกตัวหนึ่งครับ <laughs> อ่ะวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ฮะ Merry Christmas ฮะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันด้วยนะฮะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าไปไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวดูก่อนฮะว่าเล่นได้หรือเปล่านะอ่ะเจอกันครับสวัสดีครับ